กิจกรรมพุทธชยันตี 2,600 ปีของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก เป็นไปเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่พระพุทธศาสนามีอายุครบ 2,600 ปี นับตั้งแต่การตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กิจกรรมเฉลิมฉลองนี้เคยเกิดขึ้นแล้วในปีพุทธศักราช 2500 โดยในครั้งนี้พุทธศาสนิกชนถือเอาคติว่าพระพุทธศาสนามั่นคงอยู่ในโลกได้ครบ 25 พุทธศตวรรษ คือนับตั้งแต่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ขณะพระชนมายุ 80 พรรษา โดยเว็บไซต์วิกิพีเดียระบุว่าพุทธชยันตีจัดขึ้นครั้งแรกในช่วงก่อนปี 2500 ที่ประเทศศรีลังกา โดยในอู่ท่านชาวพม่าในขณะที่ดำรงตำแหน่งเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ ได้รณรงค์ให้ชาวพุทธทั่วโลกร่วมกันบูรณะลุมพินีวันในประเทศเนปาลให้เป็นพุทธอุทยานประวัติศาสตร์ของโลก และเรียกกิจกรรมนี้ว่าการฉลองพุทธชยันตี 25 พุทธศตวรรษ ซึ่งในครั้งนั้นมีหลายประเทศจัดกิจกรรมการเฉลิมฉลอง เช่นพม่า ศรีลังกา อินเดีย และไทย สำหรับการเฉลิมฉลองในครั้งนี้เป็นการนับจากวันที่พระพุทธองค์ได้ค้นพบอริยสัจธรรม ขณะพระชนมายุ 35 พรรษา เมื่อตรัสรู้แล้วพระพุทธองค์แสดงธรรมโปรดเวนยสัตว์อยู่อีก 45 ปี หรือครบ 2,600 ปีในปี 2555 นี้เอง คำว่าชยันตีเป็นภาษาฮินดูที่แปลว่าชัยชนะหรือการเกิด ซึ่งหมายถึงชัยชนะเหนือกิเลสและมารทั้งปวง ชัยชนะเหนือความไม่รู้คืออวิชชาอย่างเด็ดขาด ชัยชนะที่พระพุทธเจ้าได้เพียรพยายามค้นหาคำตอบเรื่องความทุกข์ได้อย่างครบสมบูรณ์ โดยสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง คืออริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐ ได้แก่ทุกข์ คือจากขันธ์ห้า ทั้งสภาพที่ทนได้ยาก ทั้งเกิด แก่ เจ็บ ตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความจริงเรื่องที่สองคือทุกขสมุทัย หรือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ได้แก่ตัณหาสามหรือความทยานอยาก 3คือทุกขนิโรธ หรือการดับทุกข์ นั่นคือการดับตัณหาทั้งสามหรือความอยากให้ได้อย่างสิ้นเชิง ความจริงอันประเสริฐข้อสุดท้ายคือทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา คือแนวทาง 8 ประการที่นำไปสู่การดับทุกข์ หรือมรรค 8